กลเม็ดมัดใจชายของผู้หญิงร้ายและฉลาด ซึ่งผู้หญิงยุคใหม่หรือสาวร้ายเนี่ย หากว่าเธอต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีกับผู้ชายต้องเลือกศักดิ์ศรีมาก่อนเสมอ สาวร้ายยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ตลอดเวลาที่คบกับเขา เธอไม่ยอมทิ้งเพื่อนฝูง ไม่ยอมทิ้งหน้าที่การงาน หรือเลิกทำกิจกรรมโปรด เธอจะไม่ยอมทุ่มเทเวลาทั้งหมดของเธอ หรือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้ชาย และอีกสิ่งหนึ่งนะทำให้เธอนั้นต่างจากสาวแสนดีที่สุดคือ เธอรับไม่ได้ถ้าผู้ชายไม่ให้เกียรติเธอ เพราะเธอจะยังคงรักษาความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ และก็เคารพตัวเองเสมอ เธอจะยึดมั่นในคุณค่าในตัวเอง เวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรลงไปแล้ว และที่แจ๋วที่สุด เธอไม่กลัวการสูญเสียเขา เขาจึงเป็นฝ่ายกลัวที่จะต้องสูญเสียเธอไป เพราะว่าเธอไม่แยแสเขา เขาจึงเริ่มต้องการเธอ เพราะเธอไม่เกาะติดตัวเขา เขาจึงหันมาเกาะแกะติดเธอ มันก็เหมือนกับแม่เหล็กต่างขั้วนั่นแหละนะ ซึ่งคนที่ไม่ยึดติดความสัมพันธ์ ย่อมจะดึงดูดอีกฝ่ายให้เข้ามาหาโดยอัตโนมัติแล้วเรามาทำความรู้จักกับสาวร้ายที่ไม่ได้หมายถึง ผู้หญิงที่ไม่ดีคำจำกัดความกับคำว่าสาวร้ายนี้ ให้เราลองนึกถึงความหมายที่ฟังดูน่ารักกันบ้าง สาวร้ายไม่ใช่ผู้หญิงที่พูดจาเกรี้ยวกราดไม่ใช่ผู้หญิงที่เจ้าอารมณ์หรือหยาบกระด้าง เธอเป็นคนพูดจาสุภาพและชัดเจน เธอกล้าพูดกับผู้ชายตรงๆ เหมือนที่พวกผู้ชายคุยกัน ซึ่งผู้ชายมักจะเข้าใจผู้หญิงอย่างเธอง่ายกว่าผู้หญิงที่พูดจาไร้สาระหรืออ่อนไหวจนเกินเหตุ ผู้หญิงอ่อนไหวเจ้าอารมณ์ มักแต่จะทำให้ผู้ชายสับสน ว่าแท้จริงแล้วพวกเธอนั้นต้องการอะไรกันแน่ สาวร้ายรู้ตัวดีว่าตัวเองชอบอะไร และไม่รู้สึกลำบากใจที่จะพูดออกไปตรงๆ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเธอมักจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะความชัดเจนเสมอต้นเสมอปลาย และนี่ก็คือ 10 ลักษณะของผู้หญิงที่บ่งบอกความเป็นสาวร้ายในตัวเธอ ข้อที่ 1 เธอพึ่งพาตัวเอง มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะเป็น CEO ใหญ่ในบริษัท หรือพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร แต่เธอทำมาหากินสุจริต เธอมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และไม่ได้แบมือขอเงินใครใช้ เธอภูมิใจกับเงินที่หามาได้เอง แม้ว่ามันจะน้อยนิด และเธอก็ขี้เกียจเป็นหนี้บุญคุณกับใครด้วย เธอจึงไม่แม้แต่จะหยิบยืมเงินใคร เพื่อให้เขามาตามทวงทีหลัง ซึ่งบางทีก็อาจจะเสียเพื่อน และเสียเครดิตของตัวเองด้วย ข้อที่ 2 เธอไม่ตามตื้อผู้ชาย เธอไม่ได้ตามตื้อหรือจับตาดูเขาทุกฝีก้าว ก็เขาไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยเฉพาะผู้ชายที่เจ้าชู้ทั้งหลายแหละ ที่มีบรรดาสาวๆรุมตอม แต่เธอคนเดียวไม่ยอมลดตัวไปทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด เขาสิล่ะ จะต้องเป็นฝ่ายที่แปลกใจว่า ผู้หญิงแบบเธอนั้นมีอะไรดี ถึงได้กล้าเมินเฉยใส่เขาได้ ข้อที่ 3 เธอดูลึกลับน่าค้นหา ความซื่อสัตย์กับความเปิดเผยนั้นต่างกัน เธออาจจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องเปิดเผยไปซะทุกเรื่อง เรื่องอะไรที่จะต้องสาวไส้ให้เขาดู ความเคยชินก็เป็นที่มาของการไม่ให้เกียรติกัน แล้วอะไรที่คาดเดาได้มันก็น่าเบื่อ เธอจึงไม่แชร์ทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตแฟนเก่าอันขมขื่น หรือเรื่องว่าเธอคบกับใครมาแล้วกี่คน คนเก่าๆของเธอเป็นแบบไหน เพราะมันเป็นการให้เกียรติตนเองและคนคนนั้นด้วย หรือเธอจะไปไหนมาไหน เธออยู่กับใครทำอะไร เธอก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องบอกเขาเสียทุกอย่าง เพราะมันดูไม่น่าค้นหาเอาซะเลย ข้อที่ 4 เธอทำให้เขาต้องการเธอ เธอไม่ได้ออกไปพบเขาทุกคืน หรือฝากข้อความยาวเหยียดไว้ในเครื่องรับโทรศัพท์ของเขา เธอไม่ได้ไปตีสนิทกับเลขา หรือเพื่อนๆของเขาภายในแค่สัปดาห์แรกที่รู้จักกัน ผู้ชายจะตีค่าความหมาย ความโหยหาคือความรัก เพราะฉะนั้นยิ่งเขาโหยหาเธอมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีต่อเธอ เธอดูเฉยๆ ไม่ได้สนใจเขามากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ข้อ 5 เธอไม่ยอมให้เขาเห็นเธอวีนแตกเด็ดขาด เธอจะป้องกันการไม่ให้การพูดคุยที่กำกวม สองแง่สองง่ามเพื่อให้เขาคิดลึก เธอหลีกเลี่ยงการสนทนาเวลาที่อารมณ์เสีย เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกชิลแล้ว เธอถึงจะพูดออกไปอย่างกระชับ และก็ตรงประเด็นในสิ่งที่เธอคิดและเธอต้องการ ตัวอย่างผู้หญิงที่มีแฟนแล้วแต่ไม่ต้องการให้เขาเห็นเธอวีนแตก ยกตัวอย่างนางเอกจากละครเรื่อง Friends ที่ชื่อว่าโมนิก้า เกลเลอร์ ในละครโมนิก้าเป็นคนที่มีเอกลักษณ์และมีความเป็นระเบียบทำให้เธอมีวิธีการจัดการกับความสัมพันธ์ของเธออย่างมีประสิทธิภาพด้วย โมนิก้าเรียบง่ายและมั่นคง เธอจึงสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟน โดยไม่ต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนตัวของเธอ และเธอรักษาความสมดุลในการสื่อสารอย่างมีสติและมั่นคง ตลอดจนสามารถรักษาความสงบของตัวเอง เธอเลือกที่จะเงียบและตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากการสนทนา จนกว่าเธอจะพร้อมที่จะพูดออกมาอย่างชัดเจน ข้อที่ 6 เธอบริหารเวลาของตัวเอง ไม่รีบร้อน โดยเฉพาะเมื่อเขาใจร้อน เธอจะก้าวไปตามจังหวะของเธอ ไม่ใช่จังหวะของผู้ชาย ซึ่งจะช่วยไม่ให้เขาเข้ามาบงการชีวิตของเธอได้ การบริหารเวลาของตนเองโดยการไม่รีบร้อน โดยเฉพาะเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราใจร้อน การก้าวไปตามจังหวะของเราเอง ไม่ใช่จังหวะของผู้อื่น จะช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ และป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมีอิทธิพลเหนือชีวิตเรานั่นเอง เมื่อเราไม่รีบร้อน และสามารถก้าวไปตามจังหวะของตัวเอง มันช่วยให้เรามีเวลาในการคิดและตอบสนอง ต่อสถานการณ์อย่างมีสติ เป็นวิธีที่ดีในการป้องกันไม่ให้ผู้อื่น มีอิทธิพลในชีวิตเรา และช่วยให้เรามีความสมดุลและความสุขในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 7 เธอมีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันทำให้เขารู้ว่า เธอนั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อย่างไรก็ตามถ้าใครแสดงความไม่ให้เกียรติต่อเธอ เธอก็จะไม่ขำด้วย ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ดี แต่ไม่ตลกด้วยเลยหากไม่ถูกให้เกียรติจากผู้ชาย เป็นตัวอย่างของความเข้มงวดและความมั่นคงในตัวเอง ของผู้หญิงที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง วิธีที่ผู้หญิงอารมณ์ขันมองโลกในแง่ดีปฏิบัติ โดยการสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง และการเข้าใจว่าความคิดเห็นและความสำคัญของตนมีความสำคัญมากที่จะได้รับการยอมรับ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอคำยืนยันการยอมรับจากคนอื่น แต่เธอยอมรับตัวตนและความคิดของเธอ เธอปกป้องสิทธิและความเท่าเทียมต่อผู้ชาย โดยการไม่ยอมให้ตนเองถูกละเมิดหรือถูกกดขี่ในสังคม และการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการต่อต้าน ความเหยียดหยามและความไม่เท่าเทียมทางเพศ ดังนั้นผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ดี สามารถปฏิบัติตัวโดยการปกป้องสิทธิและความเท่าเทียมในสังคม ตัวอย่างนางเอกจากละครเรื่อง The Crown ที่ชื่อว่า Queen Elizabeth ที่ 2 ในละคร Queen Elizabeth ที่ 2 นั้น จะเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน และมีความเข้มงวดในการปกป้องตัวเอง เธอไม่ให้ความคิดเห็นหรือการประเมินค่าจากผู้อื่นมามีอิทธิพลเหนือชีวิตของเธอไม่ต้องขึ้นอยู่กับการได้รับเกียรติจากผู้ชายหรือใครอื่น และเธอยังสามารถมองโลกในแง่ดี และรักษาสมดุลในความคิดเห็น และค่านิยมของเธออย่างมั่นคง ข้อ 8 เธอวางตัวเองไว้สูงส่ง เวลาที่เขาชม เธอจะกล่าวขอบคุณอย่างอ่อนน้อม เธอไม่ถามหรอกว่าแฟนเก่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไง และไม่ลดตัวลงไปแข่งขันกับผู้หญิงคนอื่นด้วย เธอจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงในตัวเอง และรับคำชื่นชมอย่างมั่นใจ โดยไม่ได้ลดคุณค่าของตนเอง การไม่ถามเกี่ยวกับแฟนเก่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง และไม่ต้องพึ่งพาความรู้สึกหรือการยืนยันจากผู้อื่น นอกจากนี้เธอยังสามารถรักษาความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่เข้าสู่การแข่งขันที่ไม่จำเป็น ไม่ตบตีแย่งชิง ผู้ชายกับใคร ข้อที่ 9 เธอคลั่งไคล้ในบางสิ่งบางอย่างมากกว่าตัวผู้ชาย เมื่อเขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเธอในชีวิตเธอ มันจะยิ่งทำให้ผู้ชายลุ่มหลงผู้หญิงมากขึ้น ยิ่งทำให้พวกเธอน่าหลงใหล การที่เธอสรรหาอะไรมาทำตลอดเวลาทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่มีทางหงุดหงิด เวลาที่เขาไม่ว่าง หรือเขาสามารถไปเที่ยวเตร่ไปตีกอล์ฟไปเที่ยวสนุกกับเพื่อนๆได้ ถ้าเปรียบความคิดของเธอเป็นเกมเศรษฐี เขาก็ไม่ได้จับจองช่องสำเพ็งพัดพง หมายถึงที่ดินที่แพงที่สุดในเกม เขาจะอยู่ตรงช่องเล็กๆ ข้างจุดเริ่มต้นเท่านั้น ความหมายก็คือ เธอยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากไปกว่า สิ่งที่เธอหลงใหลที่อยู่ตรงหน้าเธอนั่นเอง การมี passion เป็นงานศิลปะ งานอดิเรก การเรียนรู้ การเดินทาง หรือกิจกรรมใด ๆ ที่ทำให้ตัวเธอนั้นรู้สึกมีความสุขนั่นเอง เธอจะได้รับความเป็นอิสระในการตัดสินใจ และเธอได้ทำในสิ่งที่ตนเองรู้สึกดี มีจุดยืนในการดูแลและการพัฒนาตนเอง ข้อที่ 10 เธอดูแลตนเองทุกกระเบียดนิ้ว เธอจะดูแลรูปร่างหน้าตาและสุขภาพของตัวเอง ความรักที่มีต่อตัวเองจะสะท้อนออกมาให้เห็นจากการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของคนคนนั้น ถ้าเขาบอกเธอว่าเขาไม่ชอบลิปสติกสีแดง เธอก็จะยังคงทาสีแดงอยู่ดี เพราะมันทำให้เธอรู้สึกดีสักอย่าง ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองทุกกระเบียดนิ้วคือผู้หญิงที่ใส่ใจ มีความระมัดระวังในการดูแลสุขภาพ ความเป็นอยู่ของตนเองทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย สุขภาพจิต หรือสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาอยู่ในชีวิต ก็ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย หุ่น firm ดูดีอยู่เสมอทำให้เธอดูเป็นผู้หญิงที่ perfect และดึงดูดความสนใจจากผู้ชาย